เราจะตามล่าเพชรกัน ป้านันจะเอาเพชรไปซ่อนตามที่ต่างๆในบ้าน แล้วพี่ซิดนีย์โซแพนเตอร์ จะช่วยกันหาเพชร ใครได้เพชรมากที่สุดชนะ
หนึ่งสองสาม เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆนึกว่าโจรขึ้นบ้าน เกือบยิงตายไปซะละ
เรากำลังทำกิจกรรมหาของกับเด็กๆกันอยู่
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูย้อนหลังเต็มๆทางช่องวัน31และแอป oneD ดูสดทางช่อง